สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วกับ Doc Plant นะคะ วันนี้พิเศษเช่นเคยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดการทดลองนะคะ ระหว่างการเลี้ยงดูต้นไม้ คือ Monstera albo นะคะ ทั้งสองต้นนะคะ ที่รับมาจากคุณเคนภูภูมิจากสวน We Plant นะคะ ก็คือต้นหนึ่งเนี่ยเราทำการทดลองโดยปลูกแบบอบอยู่ในระบบปิดนะคะ อยู่ในถุงตลอดไม่ได้เปิดถุงเลยนะคะ ก็ผ่านมาระยะเวลาก็คือ สาม สัปดาห์แล้ว แล้วก็ต้นที่อบเนี่ยเราปลูกโดยใช้วัสดุปลูกก็คือใช้กากมะพร้าวสับบ้านๆนั่นเองนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นการทดลองว่าเราเลี้ยงในระบบที่เป็น Open Air เลยนะคะ ก็คือ เปิดถุงไม่ได้ใส่ถุงเลยก็คืออยู่ในอากาศปกติ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ก็อาจจะเป็นวันละ ครั้งหรือว่า สองสาม วันรดทีแล้วแต่สภาพความชื้นความร้อนของอากาศทั่วไปนะคะ แล้วก็วัสดุปลูกของต้นที่เราปลูกโดย Open Air เนี่ยก็จะเป็นกากมะพร้าวสับ แล้วก็มีผสมพีทมอสก้นๆถุงนิดหน่อยที่เหลือมาจากการปลูกต้นแรกนะ ครั้งนี้เราเนี่ย ตั้งใจมากๆเลยนี่ที่จะทำการทดลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่ว่าจะเจอหมาชนเจออะไรแดงอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เปลี่ยนวิธีนะคะ ก็คือการทดลองนี้ค่อนข้างเชื่อถือได้แน่นอนนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าการที่เราจะดูว่าการปลูกแบบไหนเนี่ยได้ผลดีกว่ากันเราจะต้องดูอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า ห้า ข้อที่จะต้องดูนั้นคืออะไรนะคะ ว่าการปลูกของเราเนี่ยดีกับต้นไม้หรือเปล่านะคะ ข้อที่หนึ่งก็คืออันแรกเลยก็คือต้นไม้ต้องอยู่รอดปลอดภัยไม่ตายนะคะ อันนี้ก็คือทั้งสองต้นของเรานะคะ ก็อยู่รอดปลอดภัยไม่มีต้นไหนตาย ไม่มีต้นไหนเสียชีวิต
ชีวิตไม่มีต้นไหนต้องออกใบมรณบัตรนะ
อันที่สองเนี่ยก็มาดูเรื่องของใบนะคะ ว่าใบเนี่ยมีการไหม้ไปหรือเปล่า ใบเหี่ยวไปหรือเปล่า ใบเฉาไปหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับใบหรือเปล่านะคะ อันที่สามเนี่ยก็คือดูว่ารากน้องเนี่ยมีการเดินดีหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีรากใหม่แทง ไม่ว่าจะเป็นรากอากาศ หรือว่ารากฝอยที่อยู่ใต้ดินเนี่ยก็แสดงว่าต้นไม้เนี่ย มีการเจริญเติบโตดีได้รับสารอาหารเพียงพอ แล้วก็การรอดชีวิตของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือมาดูว่าน้องอ่ะมีการแตก ยอดใหม่หรือเปล่า มีการแทงใบใหม่หรือเปล่า หรือว่าต้นของน้องเนี่ยมีขนาดโตขึ้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าน้องมีการแตกยอดแทงใบใหม่ หรือว่าต้นเนี่ยมีการเจริญเติบโตดี ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นโตขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าเขามีการเจริญเติบโตที่ดี วัสดุปลูกนั้นเหมาะสมกับเขา แล้วก็การปลูกไม่ว่าจะเป็นแบบอบหรือไม่อบเนี่ยก็คือเป็นวิธีที่เหมาะสมกับเขานะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยก็คือดูว่า น้องเนี่ยไม่โดนพวกศัตรูพืชเนี่ยทำร้ายทำลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียแมลงศัตรูพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไรแดงเพลี้ยอะไรต่างๆนะคะ ก็คือไม่ควรจะมากล้ำกลายน้องนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยค่ะว่าสองต้นที่เราปลูกไปทั้งสองแบบนั้น ผลของการทดลองของเราที่ตั้งใจทำมากๆใช้เวลาถึงสามสัปดาห์เต็มๆนะคะ จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้องต้นไม้กันแล้วนะคะ ก็คือต้นนี้ก็คือต้นที่เลี้ยงด้วยวัสดุปลูก ก็คือวัสดุปลูกแบบอินเตอร์นะคะ ก็จะประกอบด้วยเพอร์ไลท์ เวอร์มิคุไลท์ ดินภูเขาไฟ พีทมอส แล้วก็ต้นนี้เนี่ยจะเลี้ยงดูแบบ Open Air เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณ หลังคาชายคาของโรงรถของเรานะคะ ก็คือมีอากาศถ่ายเทไม่ได้มีสแลนอะไร แต่ว่าก็คือค่อนข้างอยู่ในร่มนิดนึง อาจจะมีแดดส่องๆลำใดลำใดบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้น้องอยู่ในถุงอบแบบนี้นะคะ ตลอดเวลานะคะ ตั้งแต่เราปลูกเสร็จได้รับมานะคะ ก็คือจะเลี้ยงดูในระบบปิด ก็คือไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาสามอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องอยู่ในนี้ตลอด แล้วก็ไม่ต้องมีการรดน้ำต้นไม้ใดๆ เพราะว่าอันนี้ก็คือเพื่อนๆจะสังเกตว่าน้องมีการเลี้ยงแบบควบแน่น เวลาที่ต้นไม้เขาเนี่ยคายน้ำหรือว่าคายไอน้ำออกมาทางใบเนี่ย เขาก็จะมาเกาะเกาะติดตามถุงนะคะ แล้วก็พวกหยดน้ำเหล่านี้ก็จะหยดกลับเข้าไปที่ต้นไม้ แล้วก็การสูญเสียน้ำจากการเลี้ยงแบบนี้เนี่ยก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแกะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่าดูยังไงว่าเมื่อไหร่ที่เราสามารถแกะถุงได้เป็นระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับน้องต้นไม้ แล้วก็ดูว่าเขาน่าจะไหวแล้ว แล้วก็การแกะถุงอบทำยังไงให้น้องไม่น็อกนะคะ จากการแกะถุงอบเราจะแกะปุ๊บเปิดปั๊บเปิดทั้งหมดเลยได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยก็คือ เราจะแกะถุงอบถุงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าก็คือจะต้องค่อยๆแกะนะคะ เพราะว่าเอาเลยแล้วกันเนาะ
เอาเลยละกันเนาะ
ใช้ระยะเวลาแกะทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสักประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาอบอยู่ในถุงนานๆไม่เคยแกะเลยเนี่ยเขาก็อาจจะมีการปรับตัวไม่ทัน ถ้าหากว่าเรา เปิดเขาทันทีนะคะ เพราะว่าในนี้จะมีความชื้นค่อนข้างสูง ความชื้นสัมผัสไอน้ำ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยส่วนใหญ่ในถุงเนี่ยก็คือจะอุณหภูมิสูงกว่าข้างนอก เพราะว่าเขาอยู่ในระบบอบเนาะ ไม่ได้มีการเปิดถุงให้อากาศเนี่ยถ่ายเท แล้วก็ข้างนอกเนี่ยจะยังมีแสงแดดมีความร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกับปรากฏการณ์ greenhouse effect นะคะ ก็คือทำให้ภายในถุงเนี่ยค่อนข้างอบอ้าวมากกว่าข้างนอก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเปิดถุงเลยทัน ทีเนี่ยน้องก็จะปรับตัวไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเรา
ขอไปเอากรรไกรก่อนหายใจไม่ออก
อ่า เราได้ตัดเชือกที่ผูกไว้ อย่างแน่นหนานะคะ ออกแล้วเรียบร้อย เพราะว่า
ผูกเองนะคะแต่ว่าแกะไม่ออก
อันนี้ก็คือเราพับขอบไว้เพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยมันออกได้โดยง่ายนะคะ การใช้ถุงเนี่ยก็คือต้องใช้ถุงที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเดี๋ยวพอปลูกไปเนี่ยน้องมีการใช้อากาศอะไรไปบ้างเนี่ยถุงเขาส่วนใหญ่จะมีความเขียวลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาถุงใหญ่กว่าไซส์ของต้นไม้น้องเนี่ยให้ค่อนข้างเยอะไว้ก่อนเนี่ยถึงจะดีนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดถุงอบมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ ลองสอดมือเข้าไปเนี่ยข้างในเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะ ร้อนอยู่แล้วก็ชื้นอยู่แล้วก็ เข้าไปเนี่ยมือเปียกเลย <laughs> ก็ค่อนข้างมีสภาวะอากาศที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับข้างนอกอยู่นะ เดี๋ยวจะเปิดถุงต่ออีกหน่อยนะคะ ก็อีกประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะคะ ให้เขาเนี่ยค่อยๆปรับตัวเนาะ เราเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าหลังจากเปิดแล้วเป็นยังไงคะ
และแล้วเราก็แกะถุงอบน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นที่เราใส่ถุงอบน้องไว้ตลอดเวลาเลี้ยงแบบควบแน่น แล้วก็วัสดุปลูกก็จะเป็นกากมะพร้าวสับนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยมีใบใหม่แทงมาตั้งแต่อายุได้สองสัปดาห์หลังอบนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใบใหม่กลางแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใบไม่ไหม้ไม่มีแมลงศัตรูพืชรบกวน แล้วก็น้องก็แทงรากใหม่มาอีกเยอะแยะเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราเลี้ยงแบบ Open Air แล้วก็วัสดุปลูกเนี่ยจะเป็นวัสดุปลูกอินเตอร์นะคะ
ตรงนี้ใบที่มีการตั้งท้องอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากโดนน้องหมาสกายคิกทำให้ต้นไม้เนี่ยกระถางไปทางต้นไปทางแต่ยังดีที่ใบกับรากเนี่ย <laughs> ยังอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือใบก็หยุดการเจริญเติบโตหยุดการเอ่อ ขยายพันธุ์ไปเลย ก็คือที่ตั้งท้องอยู่ก็ยังท้องอยู่อย่างนั้นนะคะ ไม่ปริใบออกมาสักทีนะคะ คงต้องรอให้น้องแข็งแรงกว่านี้ก่อนเนาะ
จากที่เราดูการเจริญเติบโตของน้องทั้งสองต้นหลังปลูกครบสามสัปดาห์ไปแล้วนะคะ ก็เห็นว่าต้นที่เลี้ยงดูโดยแบบ อบเอาไว้แล้วก็วัสดุปลูกเป็นกากมะพร้าวสับเนี่ยเจริญเติบโตดีกว่า ทีนี้เราไปดูน้องหลังจากที่ปลูกได้ครบสี่สัปดาห์กันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างต้นไหนเจริญเติบโตดีกว่าไปดูกันค่ะ และอันนี้นะคะก็คือน้องอัลโบ้ นะคะของเราที่เลี้ยงโดย Open Air นะคะ วัสดุเนี่ยจะเป็นวัสดุอินเตอร์ เพอร์ไลท์ เวอร์มิคุไลท์ พีทมอส ดินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็ผสมกากมะพร้าวสับลงไปนิดหน่อยเพื่อลดต้นทุนนะคะ ก็หลังจากผ่านไป สี่ สัปดาห์นะคะ น้องก็มีเพิ่มมาหนึ่งใบนะคะ ก็คือใบนี้ อ่า น้องก็ยังสวยสดงดงาม
ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ย
ต้นนี้ที่เราไม่ได้อบแล้วก็กากมะพร้าวสับนิดหน่อย แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นวัสดุปลูกอินเตอร์นะคะ ก็มี <laughs> มดแมลงสัตว์กัดต่อย มีไรแดงบุก แล้วก็มีน้องหมานะคะ กระโดดทำร้ายทำลายนะคะ แล้วก็ใบใหม่เนี่ยงอกช้ากว่าก็คือประมาณที่สี่สัปดาห์นะคะ น้องถึงจะมีใบใหม่ที่กางเต็มที่นะคะ ก็คือใบนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่ง
เราได้ยกมาเทียบกันให้เห็นจัดๆแล้วก็คือ
ต้นนี้ปลูกแบบอบนะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยก็จะเป็นกากมะพร้าวสับล้วนๆ มีผสมพีทมอสลงไปนิดหน่อยนะคะ ที่เหลือจากการปลูกอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็คือต้นนี้เนี่ยแทงใบใหม่ตั้งแต่สองสัปดาห์ แล้วก็ใบใหม่ก็คือใบนี้กางแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกางเต็มที่แล้วตั้งแต่สามสัปดาห์ แล้วก็ไม่มีไรแดงบุกนะคะ ไม่มีพวกศัตรูพืช อย่างเช่นพวกศัตรูพืชมีชีวิตสี่ขา ก็คือน้องหมา อ่า ไม่ได้มาทำร้ายทำลายต้นนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาใส่ถุงเอาไว้ ก็เลยไม่ได้น่าสนใจในการขุดคุ้ยมากนะคะ
ฉะนั้นนะคะหลังทดลองครบ สี่ สัปดาห์เต็มเลยทีเดียวก็พบว่าต้นที่ปลูกแบบอบแล้วก็วัสดุเป็นกากมะพร้าวสับบ้านๆชนะเลิศกันไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับ Doc Plant เจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณที่ติดตาม Doc Plant ค่ะ สวัสดีค่ะ